สิบเจ็ด ตุลาคม หกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกา เขื่อนทับเสลาในตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เปิดประตูระบายน้ำทั้งสามบานของเขื่อน หลังปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนมาก จนน้ำล้นสปิลเวย์ ปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยแปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง มีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อน อัตราวันละ สิบสามจุดสามศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับเสลาจึงมีความจำเป็นต้องทำการระบายน้ำผ่านอาคารระบายน้ำลงลำน้ำเดิม จากเดิมวันละ สามจุดเจ็ดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำเพิ่มขึ้นวันละ เจ็ดจุดศูนย์แปด ล้านลูกบาศก์เมตร และมีปริมาณน้ำไหลล้นอาคารระบายน้ำฉุกเฉินวันละ เก้าจุดสี่สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมคลองทับเสลาเขื่อนระบำทั้งสองฝั่ง บางส่วนอาจจะมีน้ำท่วมหลากฉับพลัน ตั้งแต่อำเภอลานสัก อำเภอหนองฉาง อำเภอเมืองอุทัยธานี โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับเสลาแจ้งเตือนส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แจ้งเตือนประชาชนด้านท้ายเขื่อนทับเสลาที่อยู่อาศัยหรือมีพื้นที่ทำการเกษตร ในพื้นที่ริมฝั่งลำคลองทับเสลาและลำห้วยสาขา ให้เตรียมขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูง